สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจอกับพี่ต้นไม้อีกแล้วนะคะ วันนี้พี่ต้นไม้ก็จะมาแนะนำวิธีปรับแต่งสีในคลิปวิดีโอของเรา ก่อนที่เราจะเข้าไปปรับแต่งสีหรือปรับแต่งภาพในคลิปของเราให้คมชัดนะคะ ให้เราถ่ายคลิปวิดีโอมาให้เรียบร้อย แล้วก็ตัดต่อให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปแต่งภาพอีกที เพื่อที่เราจะอัปโหลดคลิปวิดีโอไปลงในช่องของเรา เราจะทำจากแอป KineMaster นะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ถ้าใครอยากจะปรับแต่งภาพตัวเองให้คมชัด อย่าลืมดูคลิปวิดีโอของพี่ต้นไม้ให้จบนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ไปหาไอคอนแอป KineMaster ของเรานะคะ แอป KineMaster อยู่ไหนเอ่ย เจอแล้วก็เอามือติ๊กเข้าไปเลยแอป KineMaster ก็จะหน้าตาเป็นประมาณนี้นะคะ หน้าตาที่เราคุ้นเคยอยู่เป็นประจำ ให้เราติ๊กไปแถบขวามือสุดไปที่แอปนะคะ แล้วเราก็มาที่ตัวบวกคำว่าสร้างใหม่ แล้วเราก็มาเลือกคลิปวิดีโอ 16:9 กดคำว่าต่อไป แล้วเราก็มากดคำว่ามีเดีย กดคำว่าทั้งหมด เลือกคลิปวิดีโอที่เราต้องการจะใช้นะคะ เราจะเอาคลิปไหนนะคะ พี่ต้นไม้ก็จะเอาคลิปนักร้อง 5G นะคะ สมมุติว่าถ้าภาพมันไม่เต็มจอนะคะ พี่ต้นไม้ก็ขอเน้นย้ำอีกนิดหนึ่งให้เราเอามือจิ้มเข้าไปตรงภาพนะคะ ให้เรามากดคำว่าแพนและซูมนะคะ แล้วก็เอามือจิ้มไปตรงกลางทำภาพของเราให้เต็มให้แจ่มให้สวยนะคะ ข้างบน ขวาซ้าย ให้มันพอเหมาะพองาม แล้วทีนี้เราก็ติ๊กเท่ากับ เราก็ติ๊กถูก ทีนี้เราจะเข้าไปดูวิธีการแต่งภาพเลยนะคะ ตั้งใจฟังนะคะ เราก็มากดไปตรงที่รูปภาพนะคะ ให้เรามาเลือกดูคำว่าปรับแต่งสีนะคะ ให้เราอ่านดูนะคะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ไม่รู้ว่าอ่านว่ายังไงนะคะ เพราะว่าของพี่ต้นไม้ตั้งเป็นภาษาไทย ให้เราจำสัญลักษณ์ที่เป็นตาข่ายนี่นะคะ แล้วก็คำว่าปรับแต่งสีนะคะ ให้เราติ๊กเข้าไปเลย ปรับแต่งสีก็จะอยู่หน้าตาประมาณนี้นะคะ จะมีความสว่าง ความแตกต่าง ความอิ่มตัว ความมีชีวิตชีวา อุณหภูมิ ไฮไลท์ เงานะคะเนาะ แล้วก็ ภาษาอังกฤษนะคะ นี่ก็ <laughs> ไม่อ่านนะคะ ก็อ่านไม่ถูก ให้เราเลือกดูนะคะ สมมุติว่าภาพของเราเนี่ย มันไม่คมชัด พี่ต้นไม้จะเอาให้มันคมชัดนะคะ สมมุติว่าความสว่างเนี่ย ตอนนี้ภาพของพี่ต้นไม้มันคมชัดอยู่แล้ว เพราะว่าพี่ต้นไม้อัดมาจากในไลฟ์พี่เนาะ เพราะว่าพี่ใช้ไฟเยอะ ภาพพี่มันก็เลยแจ่ม สมมติว่าเราอยากจะปรับความสว่างนะคะ สมมติว่าเราเลื่อนมาทางขวามือ มันก็จะสว่าง มันสว่างเกินไป มันก็ไม่ธรรมชาตินะคะ ให้เราพอดีพองาม ให้มันเป็นธรรมชาตินะคะ ให้สีมันพอดี ปกติพี่ต้นไม้ก็ไม่ค่อยปรับนะคะ พี่ต้นไม้จะเอาไว้แบบประมาณ1หรือ0หรืออะไรแบบเนี้ย ก็เลื่อนดู เนี่ย เราจะเอาความสว่าง ถ้ามันบวก ลบไปทางขวา บวกไปทางขวานะ ถ้าลบจะมาทางซ้ายนะคะ เราจะเอาแบบไหน บวก2บวก1ก็ว่ากันไป เห็นไหมคะ เห็นไหม เอาไปประมาณนี้นะคะ สมมติว่าความแตกต่าง แล้วให้เราเลือกดูค่ะว่าภาพของเราอ่ะมันเป็นจะให้มันธรรมชาติขนาดไหน พี่ต้นไม้ขอแนะนำนะคะ ถ้าอย่าไปปรับเข้มเกิน ถ้าปรับเข้มเกินมันจะดูแบบดูไม่สวย มันดูเกิน มันสวยเกินจริงอ่ะ มันจะด้า มันจะแดงเกิน เห็นไหม สมมติว่าพี่ต้นไม้จะปรับ ให้มันลบลงมา เอาบวกนิดนึง หรือว่าเอาไว้เป็น0แล้วแต่ให้เราเล่นดูนะคะ เล่นดู เล่นดู เนี่ย เล่นดู เล่นดูค่ะ เล่นดู เราอยากใช้ขนาดไหน ให้เราเล่นดูนะคะ เล่นดูเนี่ย มันปรับได้นั่นแหละ ให้เราค่อยๆดู ค่อยๆปรับไปนะคะ ปรับ ค่อยปรับไป เห็นไหม เห็นไหม เงา แถมมา ลิสไฟโทนสี โทนสีพี่ต้นไม้จะไม่ค่อยเล่นเยอะนะคะ เพราะว่ามันน่าจะแดง มันหน้าแดงเกิน มันเกินธรรมชาติ ส่วนมากพี่ต้นไม้ก็จะ ไม่ค่อยปรับเยอะนะคะ เพราะว่ากล้องของพี่ต้นไม้น่ะ มันเป็นไฟสว่างอยู่แล้ว ที่พี่ต้นไม้มาแนะนำในวันนี้นั่นก็คือ ใครที่ถ่ายภาพไม่คมชัดนะคะ เรามาปรับที่จุดนี้นะคะ มาปรับ ปรับเล่นไปเล่นไปนะคะ เล่นไป ทำให้เขาออกมา สวยๆนะคะ สวยๆให้มัน เอาอะไรแบบให้มันธรรมชาติที่สุดนะคะ ให้มันแบบ ให้คนอื่นเขาอยากจะดูคลิปเราว่า เออ คลิป สวย หน้าใส ไม่แต่จริงๆแล้ว นักร้อง 5G ก็ หน้าตาดีอยู่แล้ว <laughs> นักร้อง 5G อะ หน้าตาดีอยู่แล้วอ่ะ เออ ไม่ต้องปรับเยอะนะ เตะเข้าโกตัวเองนะคะ ตอนนี้นะเพื่อนๆ ให้เราเล่นนะคะ เล่นเล่นเล่น เอามือหาจิ้มเอาเนาะ เล่นเนี่ย ถ้าเราถูกใจแล้ว เราก็กดติ๊กถูกไปเลย ก็เซฟไปเลยนะคะ เซฟไปเลย พี่ต้นไม้ก็ เนี่ย ก็แค่แนะนำตรงปรับสีเนาะ พี่ต้นไม้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะเข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ เมื่อเรา ชอบพอใจแล้วเราก็ กดเซฟเลยนะคะ กดเซฟ แล้วก็บันทึก พี่ต้นไม้ขอบคุณทุกๆคนนะคะ พี่ต้นไม้ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ เจอกับพี่ต้นไม้ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ